ดง
ดำดงนะครับมาดูดำดงดำดง
ดำดงกับมาบอกเวทีหมอลำได้นี่เวทีหมอลำได้นี่ลิเกสิมาฉันบอก
งานดำดงมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องครับส่วนๆนะครับพี่เข็มกมลชัยน้องอนิสาเต้ยแสดงฮะ
โอ้ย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  อย่าประกาศ
บ่แมนบ่แมนบ่
อย่าประกาศซื้อ
โอ้คนละคนสิคนละคนโอ้คนละคนคนละคน เออเอามาเอาเอา
เอา เกินมากแต่ที่ขอจับหำรถให้แม่เอาจับสุนัข ผู้ใดรับเกือบผู้ไปซะดิ
โอ้
จับอีกแม่จับอีก
มันแมนอยู่บ่มันแมนอยู่บ่ไอ้มันเป็นของแท้อยู่บ่
ของแท้แล้ว
ใส่มาคุยฟังกันแต่ของแท้มัน
เอาแบบไหนว่าท่านไหน
แบบเอาแบบเวอร์ชันประยุกต์เลยล่ะ
เมื่อท่านประยุทธ์เนี่ย หัวขวนยังแม่
ของแท้ดูของแท้
ไอ้ใบน้ำเนี่ยไอ้เพิ่นใบน้ำเนี่ย
เอาไปซะแม่
ของแท้
เฮ้ยไปซะเดียวก็พ่อจะติดใจไร โอ้ยยังอี จะหูจักมองตายคนที่หันนั่นน่ะ ของแท้ดิ
เออของแท้
ละแม่นมาเด้อนายกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้กูต้องเอาจีบหน้ามึงแน่ๆกูนี่ของแท้กูนี่ของแท้ ของแท้มึงน่ะจำไว้ ของจริงของแท้รู้ทั่ว คนน่ะกระโถโดนน่ะกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกฟันมึงน่ะเคาะจะกระเทาะจะกระแทกเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้ไปก่อนต้องพวกเจ้าผมเปลี่ยนได้เอาคุยกันเคลียร์กันเอาอีกด้วยคนเดียวนะ
เออ
ลำเท่านี้แหละที่รัก
เหรอ
กลับบ้าน
เออเขาโทรเรียกเราตั้งแต่ห้าโมงแรงให้เราขึ้นตอนตีหนึ่งกูว่าสม
แน่นแล้วก็โทรตั้งแต่ห้าโมงแรงให้ขึ้นห้าทุ่ม
ฮะ ไม่ใช่นี่ยากนะเดี๋ยวเขาจะปาดใช้ปากเจ้า เจ้าเคยเห็นบอกเชือกขัดไหมให้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเนาะล่ะเนาะ
เวลาเวลา
เวลาดี ว่าแม่นได้เมียดีหามือมาขี่ไล่ นั่งอยู่ตารางน้ำกันงามงาม ตอนที่เรียกน่ะตัดสินใจเอามันมาเป็นเมียแม่
เอา
บัดพ่อข่อยซวงเนี่ยมีข่อยก็เอาเฮ้ยไม่หยังแม่ เจ้าผู้ใด
เอาจังสิ
เจ้าผู้ใดรักของข่อยละช่างมัน
คอยว่าออกซะหำนี่มันยากมันหำนี่แหละยาก
อืม
ผู้สาวติดอ่อนตอนย้อนอันเดียวย้อนอันเดียว ไอ้บ้านไหนกับผู้สาวย้อนอันเดียวเนี่ย
เมียจะอ่อนค่อยไงเห็นว่าเราสะอ่อน แล้วจิตใจไปบ่เลี้ยวบ่เลิกเอาลงศูนย์
แม่ห้าง
เออลงศูนย์แม่ห้างแม่ห้างมหาเสน่ห์ลงศูนย์ ขอเสียงแม่ห้างหน่อยเร็ว ลงศูนย์ลงศูนย์ วางได้ปะ พอเหลียวเห็นแม่ห้าง เป็นแต่ยังไปถูหักถูหัก พออยากจับขางัก เอาเธอมานอนสอนไป แม่ห้างมหาเสน่ห์ แม่ห้างแม่ห้าง ลงทุนแม่ห้างที่ไปขึ้นมหกรรมรับเพื่อนบ่ได้เด้ ลืมไปจังมาเจอแม่ห่างจังเต็มตาหล่อนกันนาอายุเอาไว้ไม่เป็นตะสองแต่ตาข้าทำความเพียรมีตัวนี้เป็นของของเดิมที่เคยครอบครองไปให้น้องมาได้เงี้ยกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้เงี้ยกันจังมาจังใจในอายุอันถึงไปคงไม่ได้บ้านเอาไปนะปันหัวพันลายแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่ของสาวน้องเพียง แม่ห้างจังเจ้ายังมาเดียวนัก โอ้โนไอ้ เราจะสาวไม่ห่างคนงามเราแค่เคยแรงกระตาธรรมดาดอกเป็นแก้วเดินกัน แค่บอกกับบอกน้องมา แต่พ่อมันไม่รอไอ้มันคือ โอ้คุยต้องถูกแล้วถูกเลยน้องไม่ยังที่จะไม่หักแต่บ่ได้หักคือจะโทษ มาโทษ บ่เป็นยัง อยากเลีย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  ว่าใจเรา ท่านเด็กจอโดนกันมาได้คนจะ บอก อยากอยากอยากบอก พอได้หรอ โอ้พี่ยังไงห่วงมาได้ อยากเลียอยากเลียอยากเลียอยากลองเป็นผู้สร้างสุขไม่ห้ามในตั้งสังคมมาเป็นหนึ่งในล้านเรื่องบนลานถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็น ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ทำเธอหรือว่าใจไม่ห้ามนางเมีย ยัง จอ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  เนี่ยเจ้าที่ ที่จอโดนมาเลยคน บอกหลังอย่างสาม พอได้หก อย่า อย่าเมลา พี่หลานลองเอาเพลงนี้ไอ้พวกมาเลยครับ
ไฟสกัดดาวยั่ว ขอเสียงวัยรุ่นไม่กลัวผัวหน่อยเชียว ตีบรวมกันมาดีเด้อตีบรวม แต่งตัวมาแมนหุ่นปานกระลาโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานกระลาโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือคำแท้ดอไอสับบ่อยากอายตอนโดนนังผู้สาวสับบ่อยากอายตอนโดนนังผู้สาวกางเกงในบ่ได้ใส่มากินให้แค่น้อง โอ้ ละนะ เออเอาออกไปแล้ว กางเกงรีบายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีบายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายเพิ่งเปิดดังๆมาพอส่งเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวรอส่งเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคนลูกน้อง เริ่มหัวเสียงเริ่มหัวเสียงโอ้ ละนะ ขอบคุณแม่แม่บ้านป่าด้วยนะคะแม่ทุกทีแม่ หัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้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 เริ่มหัวสิบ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 โอ้ ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  ว่าเห็นแล้วละหักเนี้ยกินแล้ว นี่ดับดับ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสมองมาโชว์ น้องไอสักบอยากไอเอาเงินมาไปเลย เอาเงินมาไป มามามาผู้ชายกางเกงในสีขาว หมอลำมารยาทดีค่ะ